ภูมิต้านทานวายร้ายไซเบอร์ ตอนที่ 4 ร่องรอยทางดิจิทัลกำลังตามหาวายร้าย Digital Footprint โมบายแย่แล้ว ฉันจะทำยังไงดีแก เกิดอะไรขึ้นแก ใจเย็นๆนะ มีคนปลอม Facebook เป็นฉัน แล้วไปหลอกยืมเงินเพื่อนฉันไปทั่วเลยแก มีเพื่อนทักมาบอก3 คนแล้วว่านี่แค่วันเดียวนะเนี่ย ฮะ จริงปะเนี่ยแก แล้วยืมเงินไปเยอะแค่ไหนอะรวมแล้วก็ประมาณ 7,000 บาทได้ แกน้ำตาฉันจะไหลทำยังไงดีโมบายมันเป็นใครก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่ฉันนะแก แล้วฉันจะหาเงินไปคืนเพื่อนๆยังไงล่ะทีนี้ ใจเย็นๆก่อนแก ไหนเอาโทรศัพท์มาให้ฉันดูสิ ใครกล้ามาปลอมเฟซเพื่อนฉัน นี่ไง ว่าแล้วเชียวเฮ้ยแสงจากสร้อยคอตรวจจับวายร้ายมาแล้ว เริ่มเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือวายร้าย Digital Footprint ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ เพื่อนแกชอบโพสต์รูปภาพลงแบบสาธารณะ ข้อมูลก็ละเอียดยิบปลอมง่ายเวอร์ ฉันแวะผ่านไปเห็นก็ว่าหน้าตาน่ารักดีอะนะ เหมาะเหม็งก็เลยขอยืมหน้าตาของเพื่อนแกนะมาใช้ก็แค่นั้นแหละ อย่าเยอะได้ป้าโมบาย
แกหยุดเอารูปภาพเพื่อนฉันมาใช้เลยนะ แกไม่ใช่ตัวจริง เอารูปเพื่อนฉันไปใช้ไม่พอ นี่ยังไปหลอกยืมเงินอีกเหรอเจ้าวายร้าย
ช่วยไม่ได้นี่นะ ไหนๆก็ได้หน้าเพื่อนแกแล้ว ขอใช้หน้าตาน่ารักน่ารักไปหลอกเอาเงินนิดๆหน่อยๆเอง ตอนนี้ก็ได้แค่7,000ต่อไปคอยดูนะ อาจจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยก็ได้
ไม่ได้การแล้วก่อนที่แกจะใช้หน้าเพื่อนฉันหลอกคนอื่นไปมากกว่านี้ ฉันต้องจัดการแกให้ได้ ไม่ว่าจะยังไง แกไม่รอดแน่ เกียมโดนฉับ
ฮะ จะทำอะไร
ท่าที่ 1 ระมัดระวังการกระทำบนโลกออนไลน์ ท่าที่ 2 ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว
ฮะ แกพยายามลบร่องรอยไม่ให้ฉันตามเจอเหรอกล้านักนั่นหล่อนน่ะ
ท่าที่ 3 ไม่ใส่ข้อมูลส่วนตัวเยอะเกินความจำเป็น และท่าสุดท้าย ท่าที่ 4 ตรวจสอบข้อมูลหรือแอปพลิเคชันอยู่เสมอ ฉันปรับทุกอย่างหมดละ แค่นี้แกก็สะกดรอยตามเพื่อนฉันไม่ได้แล้วจ้ะ ไม่มีหลุด ไม่มีโป๊ะ
อย่างพวกแกน่ะ เดี๋ยวก็เผลอทิ้งร่องรอยอะไรไว้อีก แล้วจะหาว่าฉันไม่เตือน ถ้าไม่ระวังอีกอ่ะ ฉันก็หาเจอได้อีกอย่าง
มันหายไปแล้วแก โอ้ยโมบาย เรากำจัดมันสำเร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ ใช่สิ ทีหลังแกอย่าลงข้อมูลส่วนตัวอะไรโชว์เยอะแยะอีกล่ะ อย่าลืมนะ ว่าการกระทำแต่ละอย่างของเราบนโลกออนไลน์ มันจะถูกบันทึกเอาไว้ จะทำอะไรคิดให้ดีก่อนนะ ได้เลยแก ฉันสัญญา ต่อไปนี้ฉันจะระวังมากขึ้น ไม่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วแก ขอบคุณแกมากเลยนะ <laughs> คนดีของฉัน ภูมิต้านทานไวรัสไซเบอร์